สวัสดีครับ ครับวันนี้ครัวพื้นบ้านสไตล์นรงค์นะครับ วันนี้จะทำกุ้งเต้นนะครับ กุ้งเต้นเป็นกุ้งฝอยสดๆนะครับ ถ้าเลือกใช้จะเป็นกุ้งที่สามารถดิ้นได้อยู่นะครับ อันนี้ผมซื้อมาประมาณหนึ่งขีดนะครับ สามสิบบาทนะครับ เป็นกุ้งสดนะครับ เป็นกุ้งที่ยังไม่ตายนะครับ ที่จะมาทำในการทำกุ้งเต้นนะครับ ครับไปดูส่วนประกอบและวิธีการทำเลยครับ ครับทีนี้มาดูส่วนประกอบของผักที่จะต้องใส่ในยำกุ้งเต้นนะครับ ก็จะมีผักชีใบเลื่อยนะครับ หรือว่าหอมแป้นนะครับ ตะไคร้หนึ่งหัวนะครับ หอมแดงนะครับ กระเทียมนะครับ ขิงครับ แล้วก็จะมี ใบผักไผ่นะครับ แล้วก็จะมี ผักชีนะครับ ต้นหอมนะครับ แล้วก็มีมะนาวครับ ครับทีนี้ก็เป็นเครื่องปรุงนะครับ อันดับแรกก็จะมีพริกป่นนะครับ ข้าวคั่วครับ ผงชูรสนะครับ แล้วก็น้ำปลานะครับ ไปดูวิธีการทำนะครับ ตะไคร้ก็เอามาหั่นกันครับ หั่นบางๆนะครับ ผักไผ่ครับ มาหั่น ผักชีฝรั่งหรือผักชีใบเลื่อยหรือว่าหอมแป้นครับ เดียวกันครับ ก็หั่นละเอียดเหมือนกันครับ นี่ก็เป็นต้นหอมครับ นี่ก็เป็นผักชีครับ ผักชีนี่เอาทั้งรากเลยครับ ทีนี้ก็หอมแดงครับ หั่นครับ สำหรับ ขิงกับกระเทียมเดี๋ยวเอาไปตำครับ นี่ก็กระเทียมครับตำครับ นี่ก็มาดูวิธีการปรุงครับ ใส่พริกป่นตามชอบนะครับ ผงชูรสครับ ข้าวคั่วครับ ตามชอบเลยครับ น้ำปลา ค่อยๆปรุงนะครับ นี่ก็มะนาวครับ ผักครับ ใส่ลงไปเลยครับ นี่ก็เป็นกุ้งครับ กุ้งเต้นครับ ใส่ไปครับ คนครับ ทานดูเลยครับ เพิ่มน้ำปลาอีกนิด น้ำปลาอีกนิดครับ พริกป่นอีกนิด ขอเพิ่ม ข้าวคั่วอีกนิดนะครับ ครับเมนูกุ้งเต้นในสไตล์ครัวพื้นบ้านสไตล์นรงค์นะครับ ก็ หน้าตาก็ประมาณนี้นะครับ รสชาติที่จะออกเปรี้ยวนิดนึงนะครับ เค็มนะครับ แล้วก็ออกเผ็ดนิดนึงนะครับ รสชาตินี่ถูกใจท่านผู้ชมแน่นอนนะครับ
ครับสำหรับผักเคียงนะครับ ก็จะมีตูนนะครับ ตัวนี้ก็เอามาแกะนะครับ ดึงเอาด้านข้างออกนะครับ เอากินกับ กุ้งเต้น หรือทางเหนือเรียกว่าส้ากุ้งนะครับ กุ้งเต้นก็ได้ส้ากุ้งก็ได้ครับ เหมือนกันครับ ครับ เดี๋ยวแกะนะครับ แล้วก็จะมีมะเขือนะครับมะเขือเปราะนะครับ กินกับ กุ้งเต้นครับ
ครับสำหรับเมนูส้ากุ้งหรือกุ้งเต้นนะครับ ก็จะประมาณนี้ครับหน้าตาครับ กินกับตูนนะครับ แล้วก็มะเขือนะครับ ครับ ถ้าท่านชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปครับ ขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ